เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็น FC นะครับเข้ามากดไลค์ให้กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องเล็กๆ แบบนี้อย่างสูงนะครับครูโด่งพูดเสมอนะครับครูโด่งเป็นช่องที่ จะพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลักนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อแตกต่างระหว่างคนที่เป็นพ่อค้า ทำคอนเทนต์หรือว่าคนที่เป็นนักสะสมทำคอนเทนต์จะแตกต่างกันตรงที่ บางครั้ง อย่างครูโด่งเนี่ยเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งจะแนะนำนะครับ เก็บเหรียญนี้ไว้สิเก็บเหรียญพศนี้เอาไว้นะ เพราะว่าเป็นของใกล้ตัว วันหนึ่งหาไม่ได้แล้วราคามีโอกาสจะสูงขึ้นหน้าเหรียญหรือว่าบางครั้ง เวลาเราต้องการเนี่ย ถ้าเก็บตอนนี้ ก็มีราคาเท่าหน้าเหรียญแต่ถ้าเกิดไม่เก็บตอนนี้วันหน้าอาจจะต้องเสียเงินเกินหน้าเหรียญไปซื้อก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญ1พศนะครับ ที่ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้ เป็นที่ต้องการของนักสะสมโดยทั่วไปนะครับและตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะครับ แล้วก็ครูโด่งอยากจะบอกนะครับ เหรียญนี้พศนี้ถ้าหลีกเลี่ยงการใช้การให้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้ว เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ10 บาท โดยเฉพาะปี 2542 เหรียญนี้พศนี้ถ้าจะเห็นว่านะครับมีคนพูดถึงค่อนข้างน้อย ครูโด่งก็แนะนำให้เก็บนะครับ แนะนำให้เก็บตั้งแต่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญซึ่งปัจจุบันนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แล้วก็ตอนที่ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ปี 42 นี่ก็โดนคอมเมนต์พอสมควรว่าเราปั่นราคานะครับเช่นเดียวกับเหรียญ10 บาทนี่ครับปี 2541 คนที่เป็น FC ครูโด่งจะทราบกันดีอยู่นะครับเนี่ยปี 41 นะครูโด่งยกตัวอย่างนะ ครูโด่งบอกให้เก็บตั้งแต่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะ เนี่ยปี 41 เนี่ยบอกว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 3 นะครับวันนี้ไม่เก็บวันหน้าจะต้องไปซื้อเนี่ยตอนนี้ปี 41 เนี่ยถ้าใครอยากได้อยากมีนะครับครูโด่งก็เชื่อว่าในระบบหมุนเวียนโอ้ถ้าเกิดเจอนะครับเอาโคตรฟุกเลย ปี 41 เนี่ย ตอนนี้หาไม่ได้ในระบบหมุนเวียนนะครับเนี่ยตอนนี้ราคาบางที่ก็ขาย100 บาทแต่ว่าเวลาเขาซื้อกันก็ซื้อ50 บาท70 บาทนะครับแล้วก็มาขาย100 บาทเป็นเรื่องปกติเนาะ เนี่ยครับผมปี 2541 ปี 2542 ก็เช่นเดียวกันตอนนี้ปี 41 เนี่ยที่เล่นกันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ70 บาทถึง100 บาท ตอนนี้ปี 42 ก็เริ่มมีการนำออกมาขายนะครับเหรียญปี 2542 จำนวนการผลิตนะครับ 1,030,000 เหรียญถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 4 ตอนนี้ที่เล่นกันนะครับก็ไล่ตั้งแต่30 บาทน่ะ30 บาทบวกลบ โอ้3เท่าตัว4เท่าตัวนะครับตอนนี้ปี 42ครูโด่งก็ยังแนะนำสำหรับคนที่เป็นนักสะสมนะครับที่ ไม่ได้เป็นพ่อค้าขายเหรียญถ้ามีเหรียญแบบนี้พศนี้เก็บเอาไว้ได้ครูโด่งแนะนำนะครับ ตอนนี้ราคายังไม่สูงแต่ขนาดยังไม่สูงก็ขึ้นมา 3-4 เท่าตัว10 บาทก็ขึ้นมา 30-40 บาทนะครับถ้าเกิดเหรียญสวยๆก็หลักร้อย ครูโด่งบอกได้เลย เหรียญพวกนี้เก็บเอาไว้มีประโยชน์แน่นอน เมื่อตอนที่มีปัญหาเรื่องโรคระบาด ครูโด่งก็โอ้โหตอนนั้นรายจ่ายมันสูงขึ้นแต่รายได้มันลดลงเหรียญพวกนี้ก็ช่วยเราได้นะครับ ครูโด่งบอกไว้เลยเหรียญพวกนี้ช่วยเราได้บางทีเราซื้อเหรียญบางเหรียญมา500 บาท เราสามารถขายได้700-800เนี่ย ก็มีแต่ขาดทุนก็มีนะครับแต่ว่าเหรียญพวกนี้เก็บเอาไว้นะครับช่วยเราได้ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยแนะนำนะครับปี 42 ใครมีในกระปุกออมสิน หลีกเลี่ยงการใช้การให้นะครับเพราะว่าพศนี้ กำลังเป็นที่ต้องการของนักสะสมคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.